ในยุคปัจจุบันนี้มนุษย์เราสามารถผลิตและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันกันอย่างมากมาย และในวันนี้เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทหน้าที่โดยตรงกับพี่น้องเกษตรกร และปัจจุบันนี้เป็นที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลายกันเลยทีเดียว ซึ่งนั่นก็คือการนำโดรนมาใช้ในการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการใช้โดรนเพื่อพ่นปุ๋ย พ่นยาฆ่าแมลง พ่นฮอร์โมน หรือแม้กระทั่งใช้โดรนเพื่อช่วยในการผสมเกสรของพืช หลายคนอาจจะยังมีข้อสงสัยนะครับว่าทำไมเราถึงต้องใช้โดรน การใช้โดรนเข้ามาช่วยนั้นมีความจำเป็นแค่ไหน และสามารถใช้ได้ดีมีประสิทธิภาพจริงหรือไม่ ในคลิปนี้เราจะมาไขข้อสงสัยนั้นไปพร้อมๆกัน ถ้าพูดถึงประโยชน์ที่ได้รับจากการใช้โดรนแล้ว สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เรื่องของสุขภาพและความปลอดภัยของพี่น้องเกษตรกร ความปลอดภัยในที่นี้ก็คือ ความปลอดภัยจากสารเคมีนั่นเอง เพราะเกษตรกรไม่ได้เป็นคนสะพายถังพ่นยา และเดินบุกตะลุยฝ่าดงสารเคมีนั้นด้วยตนเอง ต่อมาเป็นประโยชน์ในด้านประสิทธิภาพในการทำงานของโดรน ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างเป็นไร่ข้าวโพดเมล็ดพันธุ์ ในคลิปที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นั้น เป็นข้าวโพดเมล็ดพันธุ์ที่มีอายุประมาณ หกสิบ วัน ในช่วงอายุประมาณนี้ ถ้าต้นข้าวโพดมีความสมบูรณ์ ความสูงเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร และช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ข้าวโพดกำลังผสมเกสรนั่นเอง การใช้โดรนในช่วงนี้จึงมีประสิทธิภาพและคุ้มค่ามากที่สุด เพราะจะได้ทั้งพ่นยาฆ่าแมลง พ่นปุ๋ย พ่นฮอร์โมน พ่นยาฆ่าเชื้อราต่างๆ และได้ประโยชน์จากลมที่ใบพัดโดรนเป่าออกมา ช่วยให้เกสรผสมกับฝักข้าวโพดได้ดีมากยิ่งขึ้น เราจะสังเกตได้ว่า หากข้าวโพดแปลงใดไม่มีการผสมเกสร หรือมีการผสมเกสรได้น้อย ฝักข้าวโพดจะมีเมล็ดที่ห่างเป็นมะตงมะเตง หรือภาษาอีสานเราเรียกว่าแค่วหว่องนั่นเองครับ ถ้าหากจะเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างการใช้โดรนและการใช้แรงงานคนแล้ว ข้อที่หนึ่งก็คือ โดรนสามารถบินฉีดพ่นในเวลากลางคืนได้ ซึ่งคนเราไม่นิยมทำกัน ข้อที่สองก็คือการใช้โดรนมีค่าจ้างที่ถูกกว่าการใช้แรงงานคน การใช้โดรนนั้นจะตกไร่ละประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ส่วนการใช้แรงงานคนจะตกไร่ละประมาณ ห หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ยังไม่รวมค่ากิน ค่าเครื่องดื่ม และค่าอาหาร ข้อที่สามก็คือ การใช้โดรนนั้น เราสามารถผสมยาได้หนัก และแรงกว่าการใช้แรงงานคน ข้อที่สี่ โดรนทำงานได้เร็วกว่าแรงงานคน ซึ่งไร่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นั้น เป็นแปลงข้าวโพดที่มีพื้นที่ สิบ ไร่ หากใช้แรงงานคนสองคนจะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง แต่ถ้าใช้โดรนจะใช้เวลาในการทำงานแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นเอง และด้วยเหตุผลเหล่านี้เอง ปัจจุบันเกษตรกรจึงหันมาใช้โดรนในแปลงเกษตรของตัวเองกันเป็นจำนวนมาก แต่ก่อนที่โดรนจะได้รับความนิยมขนาดนี้ต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน เพราะต้องใช้ความเชื่อมั่น ความเชื่อใจ ต้องพิสูจน์ให้เกษตรกรเห็นว่าการใช้โดรนนั้นมีประสิทธิภาพและใช้งานได้จริงๆ ครั้งแรกที่โดรนเข้ามาไม่มีคนจ้าง เพราะว่าคิดว่าโดรนไม่สามารถใช้งานได้ ถ้าลมก็จะพัดยาหายไปหมด และคิดว่าน้ำยาที่ออกจากโดรนนั้น มีปริมาณที่น้อย ไม่สามารถเข้าแทรกได้ทั่วถึงต้นพืช และไม่สามารถฆ่าแมลงศัตรูพืชได้ และนี่ก็เป็นแค่คำพูดที่พูดปากต่อปากต่อกันมา ซึ่งนี่ก็คือเป็นที่มาของคำว่า เขาว่ามีขนาดใหญ่กว่าเขาใหญ่นั่นเอง ซึ่งผู้คนเหล่านั้นเป็นคนที่ไม่ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจน เห็นเขาพูดมา เขาว่าอย่างนั้น เขาว่าอย่างนี้ ก็เชื่อเขา แต่สุดท้ายเมื่อได้กลับมาใช้งานเอง ได้เห็นกับตาตัวเอง ก็กลับกลายมาเป็นลูกค้าประจำกันก็เยอะนะครับ ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องการควบคุมการทำงานของโดรนกันบ้างครับ โดรนสามารถควบคุมได้สองระบบครับ ระบบแรกก็คือระบบแมนนวลครับ โดยผู้บังคับจะเป็นคนบังคับทิศทางและความเร็วของโดรนขณะที่ขึ้นบินและลงจอดด้วยตัวเอง แบบที่สองคือแบบอัตโนมัติครับ ซึ่งแบบนี้ผู้บังคับจะต้องใช้แผนที่ดาวเทียมและเขียนแปลนเส้นทางในการบิน กำหนดความเร็วในการไหลของยา ความเร็วในการเคลื่อนที่ของโดรน ความสูงในการบิน และจุดลงจอดครับ และที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในจอตอนนี้นะครับ จุด เอ ก็คือจุดลงจอดนะครับ สังเกตจากมินิแมปด้านล่างนะครับ ส่วนโดรนจะเป็นสัญลักษณ์สีน้ำเงินรูปสามเหลี่ยมครับ ส่วนสีเหลืองนั้นก็คือเส้นทางในการบินนั่นเองครับและจุดที่โดรนมาหยุดตรงนี้นะครับ ก็คือจุดที่ยาหมดในถังที่แล้ว และโดรนจะกลับมาเริ่มจากจุดเดิมครับ และเมื่อสุดแปลง โดรนจะทำการหยุดและเปลี่ยนเส้นทางการบินเพื่อวกกลับ ในแปลนที่เราเขียนไว้ซึ่งเป็นเส้นทางสีเหลืองนั่นเองครับ เราจะสังเกตเห็นตัวหนังสือทางด้านล่างนะครับ จะมีความเร็วในการไหล การไหลนะครับ ไหลไปแล้วกี่ลิตรนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ ระดับความสูง และระยะทางในการบินครับ โดรนจะทำการบินไปเรื่อยๆอยู่แบบนี้นะครับ จนกว่าน้ำยาในถังจะหมดครับ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นจากท่านผู้เชี่ยวชาญในด้านการเกษตรนะครับ ว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไร เมื่อนำโดรนมาใช้ในการเกษตรครับ
สำหรับตัวของข้อย ความคิดเห็นเกี่ยวกับการใช้โดรนของข้อย วันต่อไปข้อยแนมว่ามันซอยข้อยประหยัดเวลาได้หลายข้อยบ่ต้องมาพายเปให้มันเสียเส้นเด้าข้อย เจ้าบ่เข้าใจดอกคันเจ้าบ่เคยเสียเส้นเด้า มันทรมานแฮงอีหลีได้สำหรับตัวข้อยเคยผ่านมาก่อนข้อยเข้าใจดีอย่างสุดซึ้งเลย พอข้อยเริ่มมาใช้โดรนข้อยกา happy เบิ่นได้สองรอบ ต่อไปนี้แฟนผม คือสิเอ่อเอ่อบ่ต้องห่วงผมอีกแล้ว ว่าผมสิเสียเส้นเด้าอีก เพราะว่าผมมีโดรนแม่งพากูไปทั่วทีป
หากท่านใดสนใจอยากใช้บริการหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อมาได้ทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง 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 เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด หรือทาง Facebook วันธนะแก้วคำหลาขอบคุณที่ไว้วางใจและเรียกใช้บริการเรานะครับ ฮามินโดรนซิ่ง ขอบคุณครับ